สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทั้งช่อง YouTube และ Facebook นะคะ วันนี้ทางเพจร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเรานะคะ มารีวิวสินค้าเข้าใหม่ของร้านเรานะคะ กับอีแตนคันนี้เลยนะคะ เป็นเครื่องสูบเดียวนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยันมานะคะ TF115 นะคะ ตัวนี้นะคะมีไดสตาร์ทนะคะหม้อแบตใหม่นะคะ 5 สปีดนะคะ บรรทุกได้ประมาณ 3 ตันนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่โทรมาถามอีแตนไว้เยอะนะคะ โทรมาสอบถามได้นะคะกับ คันนี้เลยนะคะ สวยๆเลยค่ะ สีสันสวยงามนะคะ พร้อมใช้งานแน่นอนค่ะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 89,000 นะคะ 89,000 นะคะ พร้อมเครื่องนะคะ สำหรับสินค้านะคะ อยู่ที่บ้านกอลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ กับอีแตนคันนี้เลยนะคะ ราคา 89,000 นะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ มาดูช่วงล่างกันนะคะ ตัวนี้ 5 สปีดมีไดสตาร์ทพร้อมในตัวนะคะ ไดสตาร์ทใช้งานได้นะคะ บรรทุกได้ประมาณ 3 ตันนะคะ ระบบไฟติดหมดนะคะ มาดูสินค้าตัวจริงได้นะคะสำหรับร้านเราตั้งอยู่ที่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ โทรสอบถามนะคะ 0946022291 นะคะ อยากดูส่วนไหนเป็นพิเศษนะคะ โทรมาได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ